โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับเจ้าบ้าน อ่าก็คือ โยม jittraporn และคุณโยม เชียด <laughs> คุณโยมเชียดที่เรียกว่ามีความ เมตตาต่อเพื่อนฝูงมีความรักใคร่เมตตาแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนฝูงได้ เสียสละบ้านอันเป็นที่รักเรียกว่าบ้านหลังใหม่สวยงามเพิ่งสร้างเสร็จ ก็เป็นการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ด้วยแล้วก็ให้เขาเรียกว่าญาติมิตร เรียกว่าพุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสมาร่วม ทำบุญด้วยกันในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากที่พระได้มาเยี่ยม ไกลถึงฟิสแลนด์ใช่ไหมถึงฟิสแลนด์อยากจะถามความรู้สึกของ โยมเจ้าของบ้านก่อนโยมเชียดก่อนนะโยมเชียดก่อนว่ามีความรู้สึกอย่างไรในวันนี้ Uh, how are you feeling about for today?
Very pleasant. Thank you very much.
Oh.
And very enjoyable for everybody.
Oh. อ่าแล้วโยม jittraporn
ก็
รู้สึกยังไงเอ่ย
ดีใจมากค่ะ
อือหือ
ที่มีโอกาสได้ทำทำอย่างนี้ เพราะมาอยู่ที่นี่สิบห้าปี ยังไม่เคยได้ทำก็มีโอกาสที่จะได้ทำค่ะ
อืมอ่า แล้วโยมชื่ออะไรเอ่ย
ส้ม
ชื่อส้มค่ะ
อ๋อโยมส้มโยมส้มอยู่ที่นี่นานแล้วหรือยังเอ่ย
อยู่นานแล้วค่ะสิบปี
สิบปีแล้ว
เพิ่งมีโอกาสได้เข้าวัด
โอ้โห
แรกค่ะที่ที่ที่เนเธอร์แลนด์เราจะ
ถือว่าวันนี้อ่าวันนี้ถือว่า
ถือว่าเป็นวันพิเศษมากเลย
พิเศษมากเลยนะวันนี้บ้านหลังนี้ได้กลายเป็นวัดชั่วคราว
ค่ะ
อ่าก็ได้ให้
สงสัยจะเป็นวันเอ่อบ้านเริ่มต้น
อ่าฮะ <laughs> ใช่เป็นก็เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเออเป็นการเริ่มต้นที่ดีใช่
เป็นการเริ่มต้นที่ดี แล้วเป็นปีที่ดีด้วยค่ะ
ใช่ก็ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้มีโอกาสนะได้พบปะกันอีกก็คือให้พระคุณเจ้าได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยกับญาติโยมอีกนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในคราวต่อๆไป
ค่ะ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าญาติโยมทุกคนก็คงจะสุขสบายร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันอีกนะ
ค่ะ
นะก็ขอเจริญสุขญาติโยมทุกท่านนะสาธุอนุโมทนา
สาธุ
สาธุ
แกไม่มีปัญหา
อืม
จ้ะ
แต่ก็อยากเข้าใจให้มากกว่านี้นะจ๊ะ
แกอยากให้เข้าใจก็คือแกแกเหมือนกับว่าเอ่อ คนเหมือนแกไม่มีที่ยึด แกหาที่ยึดแต่ทีนี้ก็คือแกต้อง
อืม
เอ่อเป็นคนที่รู้รู้ลึกซึ้งและที่คุยคุยกับแกรู้เรื่องจริงๆก็คือ
อืม
อย่างจะจะคุยกับแกไม่ไม่ค่อยจะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำที่แกพอเข้าใจแต่แกชอบที่จะมา
อ่า แต่ก็ถือว่าดีแล้วนะ คือฝรั่งส่วนมากอาตมาไป เขาต้องการความชัดเจนแต่จะเรื่องนรกเรื่องสวรรค์อาตมาก็ไม่พูดในแง่เดียวใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่แต่แต่เขาไม่ได้ไม่
เราเราพยายามที่จะพูดในหลายแง่เพื่อให้เขามันคนรุ่นใหม่เขาเขาเข้าใจในมุมมองที่ที่หลากหลาย
เพราะคนที่นี่เขาเหมือนกับว่าเขาไม่เอ่อเอ่อ ยึดเหนี่ยว
อืมเขาเขาไม่มีศาสนา
จุดยึดเหนี่ยว ใช่
เขามีศาสนาแต่เขาไม่ไม่ไม่เอา
บางทีหนูเคยได้ยินอย่างอาจารย์ที่โรงเรียนหนูอะค่ะแกก็นั่งเอ่อมีอินเทอร์เน็ต หนูไม่เคยเจอวัดเลยแต่หนูก็ถ่าย
อืม
หนูเปิดอินเทอร์เน็ตโอ้ย พอเห็นพระแล้วหนูดีใจ
อืม
กันนี่แกไม่เคยไม่เคยพูดซะว่าเป็นพุทธ
อืม
แต่ไปวัดก็ไปไปวัด
อืม
ก็มาปฏิบัติที่นี่ก็พอจะสวดมนต์ได้นั่งสมาธิเป็น
อืม อืม
พอพอจะเป็น
อืม
พอได้ก็พอ
นั่นแหละคือยังไงสวดมนต์นะโยมนะ
ก็สวด
สวดมนต์คือคือ
แต่ไม่ได้สวดทุกวันหรอกแต่ถ้ามีโอกาสค่อยทำ
ไม่ทุกวันก็ไม่เป็นไร ถือว่าถือว่าเป็นเวลาเป็นโอกาสของเราที่เราจะได้ทำนะสิ่งเหล่านี้เป็นทาง อาจจะมาเป็นทางสวรรค์ของเรา มันไม่มีที่ไหนเขาชี้ทางลักษณะนี้ ไม่มีมหาวิทยาลัยไหนที่เรียนจบแล้วมาชี้ทางให้เราอย่างนี้หรอก เราก็เห็นอยู่ฝรั่งเขาก็ขนาดไหนเขาก็ไม่มีทาง ที่จะทางให้เดินชีวิตในทั้งในชีวิตนี้และชีวิตหน้ามันไม่มี มีพุทธศาสนาของเราอาตมาก็พยายามที่จะ หาหาหามุมลักษณะนี้มาพบปะญาติโยม ตามหัวเมืองตามที่ต่างๆเพราะว่าโอกาสที่เราจะได้ไปเนี่ยมันน้อย โอกาสน้อยพอเรามา ออกมาพบปะญาติโยมอย่างนี้ ในการหาโอกาสของโยมตรงนี้ใช่ไหมมันก็เปิดยิ่งยิ่งที่โยมเปิดโอกาสให้ให้เพื่อนเข้ามาได้มากใช่ไหม หลายหลายคนใช่ไหมตอนนี้เข้ามา
ก็ ก็ก็เยอะค่ะแต่
มากเลย
ก็เหมือนกับว่าเราเราดึงได้เราพูดได้แต่เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็
เขามาที่ศาสนานี้ก็คุ้มนะโยมเนาะ
ค่ะ
เรามาได้มาได้เห็นมุมมอง มาได้พูดง่ายคือเขามาสงบสักหนึ่งนาทีก็เป็นบุญ
มีแต่ทุกคนบอกว่าอุ๊ยดีใจมากเลยที่ ที่ได้เห็นพระที่ได้มีเพื่อนฝูงชวน ทุกคนที่ในกลุ่มหนูเนี่ยโอ้ยพากันดีใจมีบุญแล้วก็ให้บอกทุกวันนี้ให้แต่บอกบุญเถอะค่ะ
อืม
ง่ายง่ายยิ่งกว่าบอกบุญ
อืมอืม
ง่ายยิ่งกว่าบอกมาปาร์ตี้สังสรรค์อย่างอื่นถ้าบอกบุญนี่จะไหลกันเพราะทุกคนรู้สึก
อืม อืม
เขาเข้าวัดแล้วรู้สึกอยู่นี่อยู่ไกลแล้วเหงาเงี้ย
อืม
พอได้เข้าวัดก็รู้สึกเป็นกันเองรู้สึกอบอุ่นภาษาเดียวกันได้กินได้อยู่ได้ใช้
นี่แหละคือเราต้องการ
แล้วเหมือนคนที่อยู่ในวัดเนี่ยเหมือนรักกันมาก รักกันด้วยความจริงใจมากรู้สึกจะผูกพันกันใกล้ชิด ก็เลย
จ้าได้จ้าได้
หนูก็เลยว่าโอ้สวยจังเลยหนูรู้สึก อบอุ่นมากๆหนูนั่งทุกวันสมาธิแต่หนูไม่เคยเห็นพระหนูเปิดแต่อินเทอร์เน็ตแล้วหนูจะนั่งทางทางอินเทอร์เน็ตจะนั่งคนเดียวแต่จะจะรู้สึกดี บางทีไปวัดก็บางทีกลับบ้านนะคะ ใครอยากทำบุญไหมอะไรเงี้ยเราก็จะมา แล้วก็จะ เล่าเรื่องบุญมาฝากทุกคนก็จะฟังเอ๊ะทำไม ทำไมพูดเรื่องบุญได้เก่งอะไรอย่างเงี้ยก็ พูดพูดเรื่องในทางนี้เราจะรู้สึกดีทุกคนจะอบอุ่นจะฟังได้นานจะรู้สึกสดชื่นก็พยายามจะพากันไปหาสถานที่หาวัด
อ่า
แล้วก็จะมีเรื่องดีๆมาเล่าอะค่ะ
จ้ะ
ก็เลยอบอุ่น
ก็นี่แหละ ถ้ามีคอร์สปฏิบัติก็ที่ส่งข่าวนะคอร์สของที่ของของท่านบอแล้วก็
ค่ะ
ของเราเนื่องจากที่วัดมันมีคอร์สปฏิบัติสถานที่เรามันอยู่ต่อเนื่องก็อาศัยอย่างเงี้ยเราพบปะญาติโยม
ค่ะ
ถ้ามาแถวๆนี้ก็ ถ้ามาแถวๆนี้ก็โยมฟังข่าวแล้วก็จะมา
ค่ะค่ะ
เอาถ้าถ้าบ้านใครที่จะทำลักษณะอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทำบุญธรรมดานะ
ค่ะ
ไม่อาตมาไม่ได้สวดมนต์ให้
ค่ะ
แต่เราทุกคนได้ทำ
หนูว่า
มาได้สวดมนต์มานั่งสมาธิมาได้ปฏิบัติมาลงมือทำกันเองเลยพาปฏิบัติ
ถ้าบ้าน น่าจะ หนูว่าพอหนูย้ายไปอยู่ที่ใหม่แล้วจ้ะแต่ทีนี้ จะจะกว้างหน่อยหนูว่าถ้าเรียบร้อยเมื่อไหร่ก็
ถ้ามีโอกาสเราจะไป
จะอยากจะถามค่ะพยายามติดต่อสายฝนติดต่อคงฟ้า
อ่า อ่า
ก็พอดีไปเห็นของสมพีชที่
อะไรนะจ๊ะ
จ้ะ
ศิลนาศิลนาก็
อ่า
ติดมาตั้งแต่นั้นกัน
เลยเออ ติดใจมาตั้งแต่นั้นก็เลยจ้องไว้เลยบอกมีโอกาสก็คุยพอคุยกับแฟนบอกเอออยากทำก็ทำเลยก็เลยก็เลย
อืม
จอง แต่ก็คือโอกาสก็คืออากาศ ใช่อากาศดี
ขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วเนาะ ข้างในสถานที่มันให้แล้ว
สถานที่กว้าง
สถานที่ได้เลยวันนี้เราทำได้ขนาดนี้ครับ
บางทีหนูว่าอย่างหนูมาอยู่ถ้าไม่มีเพื่อนอย่างพี่จิตรแกไปไหนง่าย มีรถมีลาหนูอยู่สิบปีหนูก็อยู่แค่สิบปี
อืม
ก้าวไม่เป็นไปไม่เป็นพอมาเจอเพื่อนพาไปเหมือนเรามีขา
อืม
บางทีเรามีศรัทธามีปากแต่เราไปไม่ถูก <laughs> เหมือนขาดกัลยาณมิตร
คล้ายกันเลย
พอเจอกัลยาณมิตรเหมือนเราได้เหมือนเปิดตัวเองได้
สำคัญมากนะมีเพื่อนมีฝูงที่ดีเนี่ยสำคัญมากพระพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็น ถ้าเป็นพระนี่ท่านบอกว่าเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ได้เพื่อนที่ดีเนี่ย
ค่ะ
อาเสวันในมงคลสูตรพระพุทธเจ้าตรัส การคบเพื่อนเป็นข้อที่หนึ่ง อาเสวนาจะพาลานังปัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียนังเอตมังคารมุตตมัง การ เลือกคบแต่คนดีไม่คบคนพาล เป็นมงคลสูงสุดนะครับวันนี้ นายกจิตเป็นกัลยาณมิตร ให้กับเพื่อน และเป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกๆคนในขออนุโมทนาเนาะบุญคุ้มครองวัดสาธุเนาะอ่าพรนะ นะ ไปดูใน YouTube เลยทีนี้ ยกขึ้นเลย โมทนาได้ลาเด้อ
จ้าลาแล้วค่ะ
โยมอะไรนะชื่ออะไรนะ
ส้มจ้ะ
ส้มนะส้มชื่อ ลาจ้าลาจ้า
พี่ขาลาจ้า น้องขาหนูขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
อ่าลานะโต๊ะซีน
อ่า
โต๊ะซีนโต๊ะซีน ลาเด้อโยมเด้อ
We zijn er wel bezig met de kleding verkopen.